คุณรู้ไหมว่ามีผู้หญิงแค่ 14 คนทั้งโลกที่สามารถเป็นผู้ตัดสินฟุตบอลชายระดับนานาชาติได้ ความจริงนี้จะทำให้คุณอึ้งไปเลยผู้ตัดสินฟุตบอลหญิงเคยถูกห้ามในอังกฤษนานถึง 50 ปีเพราะพวกเขาบอกว่ามันไม่เหมาะกับผู้หญิง 50 ปีที่บอกกับคนครึ่งประเทศว่าพวกเธอแตะต้องกีฬานี้ไม่ได้เลย และถึงแม้ว่าการแบนจะถูกยกเลิกแล้ว แต่ความเสียหายก็เกิดขึ้นไปเรียบร้อยวันนี้ในบรรดาผู้ตัดสิน 100 คนในยุโรปมีผู้หญิงแค่ 4 คนเท่านั้นนี่แหละคือจุดที่มันเริ่มแย่จริงๆ ผู้หญิง 2 ใน 3 คนที่ทำงานในวงการฟุตบอลต้องเจอการเลือกปฏิบัติทางเพศ และพอเธอปีนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้ในที่สุดนักเตะและโค้ชก็ยังบอกอยู่ว่าเธอมาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะเป็นผู้หญิงไม่ใช่เพราะความสามารถของตัวเอง สโมสรส่วนใหญ่แทบไม่มีห้องแต่งตัวแยกเลย เพราะสนามถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ยุคที่ผู้หญิงยังไม่ถูกอนุญาตให้มีตัวตนในฟุตบอลแต่นี่แหละคือส่วนที่จะทำให้คุณโกรธงานวิจัยพิสูจน์แล้วว่าผู้ตัดสินผู้หญิงทำหน้าที่ได้ดีพอๆกับผู้ตัดสินผู้ชายความแม่นยำ 98.3% ทักษะเหมือนกัน ผลงานเหมือนกันแต่พวกเธอต้องสู้หนักเป็น2เท่าเพื่อแลกกับความเคารพแค่ครึ่งเดียว